สวัสดีครับ Ekarachhappywarehouse นะครับ มีลูกค้านะครับต้องการจะสร้างโกดังขนาด 30x40 เมตรนะครับ สร้างที่หนองจอกนะครับ ก็มาให้แฮปปี้เอกราชนะครับทำราคาเบื้องต้นให้นะครับ ว่าค่าก่อสร้างจะออกมาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ ค่ากันในโปรแกรมของเรากันนะครับ สามารถทำราคาให้ท่านได้ภายใน 5 นาทีนะครับ ลูกค้านะครับต้องการนะครับโครงหลังคานะครับเป็นแบบ โครงเหล็ก แบบ H beam นะครับ ไม่ได้ต้องการเป็นโครงทัดนะครับ เราจึงเลือกโครงสร้างโกดังแบบ HWH นะครับ โครงสร้างโกดังนี้ก็เหมาะกับ อาคารที่กว้างไม่เกิน 35 เมตรนะครับ สูงไม่เกิน 15 เมตรนะครับ ก็คือใช้โครงสร้างระบบนี้นะครับ ทางวิศวกรเราออกแบบมาเรียบร้อยแล้ว การใส่ค่าในโปรแกรมนะครับ ใส่ไปที่กว้าง 30 เมตรนะครับ ยาว 40 เมตรนะครับ สูงใช้งาน 6 เมตร ก็ ใส่เผื่อระยะหลังคาท็อปหลังคานะครับ ก็เป็น 7 เมตรนะครับ ระยะทางนะครับ จากหนองจอกไปถึงโรงงานผลิตของเราที่บริษัทมีสุข ประชาอุทิศทุ่งครุนะครับ 70 กิโลนะครับ ระยะห่างเบสเสานะครับก็คือ ช่วงเสานะครับ หน้ากว้าง 30 เมตรนะครับ เราใส่ไป 6 เมตรนะครับ เพราะว่าเหล็กท่อนหนึ่งนะครับ ยาว 6 เมตรนะครับ จะช่วยประหยัดค่าก่อสร้างนะครับ เพราะไม่ต้องตัด เศษเหล็กนะครับ หน้ากว้าง 40 เมตร เราก็ใส่ไป 6 เมตรเช่นกันนะครับ งานพื้นและงานฐานรากนะครับ เนื่องจากอยู่ในกรุงเทพนะครับ เราใส่เป็น งานฐานรากแบบมีเสาเข็มตอกนะครับ เสาเข็มในกรุงเทพก็ลึก 21 เมตรนะครับ งานพื้นนะครับ ลูกค้านะครับต้องการเป็นโกดังเก็บสินค้านะครับ เพราะฉะนั้น เราใส่ไปที่ พื้นวางบนเข็มนะครับ รับน้ำหนักได้ 1 ตันต่อตารางเมตรก็เพียงพอแล้วนะครับ ก็จะหนาประมาณ 15 เซนนะครับ ต่อไปนะครับเราก็ใส่นะครับหลังคานะครับ Metalsheet แบบกิฟล็อกนะครับ มีฉนวน PE นะครับ เป็นมาตรฐานของ Happy Warehouse นะครับที่เรารีดเองนะครับ รับประกันการรั่วซึม 3 ปีด้วยนะครับ ผนังนะครับ ความต้องการเบื้องต้นนะครับ ลูกค้านะครับต้องการเป็นผนัง Metalsheet รอบเลยนะครับ ก็ใส่ไปนะครับ ผนัง Metalsheet นะครับ หนา 0.4 มิลนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาดูว่าในระบบนะครับให้เลือกอะไรบ้างนะครับ ระบบไฟฟ้านะครับ ก็เดี๋ยวลูกค้าทำเองนะครับ ติ๊กเข้าไปนะครับ มีให้เลือกนะครับ งวดงานนะครับ แบ่งเป็น 5 งวด ต้องการให้เราเขียนแบบและ ยื่นแบบขออนุญาตด้วยนะครับ ก็ติ๊กเข้าไปนะครับ ตอนนี้นะครับโกดังนะครับก็จะต้องมีเกจระบายอากาศนะครับ ด้านบนของหลังคานะครับ สูงประมาณ 1 เมตรนะครับ ก็ ความกว้าง 30 ยาว 40 นะครับ รอบเลยนะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ พื้นที่เกจระบายอากาศก็ 140 ตารางเมตรนะครับ เสร็จแล้วเรามาดูงานเพิ่มพวกประตูหน้าต่าง กันสาดห้องน้ำกันบ้างนะครับ เราก็ใส่เข้าไปนะครับ กดไปที่งานเพิ่มนะครับ ใส่ประตูเข้าไปนะครับ เป็นประตูรางเลื่อนเหล็กนะครับ ขนาด 4x4 เมตรนะครับ ถ้าลูกค้าจะเลือกเป็นประตูม้วน ระบบมอเตอร์นะครับ ก็สามารถมาเพิ่มเติมได้ภายหลังนะครับ เดี๋ยวเราเบื้องต้นเราจะใส่เป็นประตูรางเลื่อนเหล็กขนาด 4x4 เมตรไปก่อนนะครับ ใส่ไป 2 บานนะครับ หน้าหลัง แล้วก็หน้าต่างนะครับ เราใส่ไปที่ ด้าน 40 เมตรนะครับ มี 2 ฝั่งนะครับ ฝั่งละ 2 บานนะครับ ก็เป็นหน้าต่างบานเลื่อนนะครับอลูมิเนียมกระจกนะครับ ขนาด 1.2 คูณ 1.2 เมตรนะครับ 4 บานนะครับ ที่งานเพิ่มนะครับ เราจะมาเพิ่มกันสาดกันด้วยนะครับ กันฝนนะครับ เวลาโหลดสินค้านะครับ ตรงประตูทางเข้านะครับ ใส่เข้าไปนะครับ กันสาดนะครับ ยื่น 1.5 เมตรนะครับ หน้ากว้างนะครับ เอาเต็มหน้าเสาไปเลยนะครับ เพื่อจะยึด ก็ 6 เมตรนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ห้องน้ำนะครับ ใส่ไปห้องน้ำสำเร็จรูปของเรานะครับ พร้อมถังบำบัดนะครับ ใส่ค่าเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรามาใส่ ชื่อลูกค้านะครับ ผมใส่เป็นตัวอย่างไปก่อนนะครับ แล้วก็บันทึก ให้เรียบร้อยนะครับ ใส่เบอร์โทรเรียบร้อยแล้วก็บันทึกนะครับ นี่นะครับ โปรแกรมคำนวณออกมาแล้วนะครับ ภายใน 5 นาทีนะครับ เราจะทราบเบื้องต้นนะครับว่าค่าก่อสร้างหลังนี้นะครับ เท่าไหร่นะครับ ค่าจะเห็นได้ว่านะครับ ค่าก่อสร้างนะครับออกมาแล้วนะครับ เป็นโครงเหล็กหลังคา Metalsheet แล้วก็เสา Metalsheet นะแล้วก็เสาโครงเหล็กนะครับ รวมผนัง Metalsheet นะครับ รวมแปทุกอย่างแล้วนะครับ ตกอยู่ประมาณนะครับ 3,008 บาทต่อตารางเมตรนะครับ งานพื้นและงานฐานรากรวมเสาเข็มนะครับ อยู่ที่ประมาณ 3,001 บาทต่อตารางเมตรนะครับ รวมค่าเขียนแบบ ค่างานเพิ่มต่างๆนะครับกันสาดห้องน้ำนะครับ เสร็จแล้วนะครับ อยู่ ราคาค่าก่อสร้างโกดังขนาด 1,200 ตารางเมตรนะครับ ก็อยู่ประมาณ 7,100 บาทต่อตารางเมตรนะครับ นี่นะครับเป็นตัวอย่างการทำใบเสนอราคาโกดังสำเร็จรูปของ Happy Warehouse ของเรานะครับ ในโปรแกรมนะครับก็จะคำนวณมาให้ทุกอย่างเลยนะครับ เสาขนาดเท่าไรนะครับ วิศวกรออกแบบมาเรียบร้อยแล้ว โครงหลังคานะครับ เป็นแบบ เหล็ก H-beam นะครับ โครงสร้าง HWH นะครับ ก็จะออกมานะครับ นี่นะครับ โครงหลังคา ใช้แปหลังคาแปผนังเท่าไหร่ มี J-bolt มีเพจยังไงนะครับ เสาสูงเท่าไหร่ คำนวณออกมาให้หมดนะครับ ใครสนใจจะสร้างโกดังคลังสินค้าโรงงานนะครับ แจ้งขนาดเบื้องต้นมาได้เลยนะครับ ผมประเมินราคาให้ฟรีนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ โทรหรือไลน์ก็ได้นะครับ Happy Ekarachhappywarehouse 084-016-6024 นะครับ ครับ ค่าก่อสร้างก็ตกอยู่ประมาณ 9 ล้านบาทนะครับสำหรับโกดัง 1,200 ตารางเมตรที่หนองจอกนะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ลูกค้าดูนะครับว่า ถ้าลูกค้าใช้ เปลี่ยนจากหลังคานะครับ โครงเหล็ก H-beam นะครับ ลูกค้าไม่ต้องการเป็นแบบทัดนะครับ เพราะต้องการความสวยงามนะครับ เดี๋ยวเรามา ทำให้ลูกค้าดูนะครับว่า ถ้าเป็นโครงหลังคาแบบทัดนะครับ ราคาจะออกมาเท่าไหร่นะครับ ใส่ไปนะครับ เปลี่ยนจากโครงสร้างโกดัง HWH นะครับ เปลี่ยนเป็น โครงสร้างแบบ HWHC นะครับ แล้วก็เงื่อนไขทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ เราเปลี่ยนแค่ระบบโครงสร้างนะครับ โปรแกรมก็จะคำนวณออกมานะครับ ข้อดีของระบบการก่อสร้างสำเร็จรูปของ Happy Warehouse นะครับ ก็คือเรามีการประกอบผลิตเหล็กนะครับ จากในโรงงานนะครับ ซึ่งเหล็กโครงสร้างของเรานะครับ ผ่านการออกแบบทางวิศวกรรมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจึงกล้ารับประกันโครงสร้างให้ถึง 10 ปีเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับในส่วน ถ้าลูกค้านะครับ เปลี่ยนเป็นใช้แบบโครงหลังคาโครงถักนะครับ ราคาจะออกมาเท่าไหร่นะครับ ใส่ค่าเข้าไปบันทึก HWHC นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ราคาออกมาแล้วนะครับ กดบันทึกให้เรียบร้อยนะครับ จะเห็นได้ว่า